สวัสดีครับ ผมนาย Thananon M หมื่นนารายณ์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าสู่การฟังนะครับ เรื่องอารยธรรมกรีกครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อารยธรรมกรีกเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่สำคัญที่สุดนะครับ ในประวัติศาสตร์โลกเลยครับ และมีอิทธิพลอย่างมากครับในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านการเมือง ปรัชญา ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และการกีฬานะครับ เรามาดูรายละเอียดต่างๆ กันดีกว่านะครับ อารยธรรมกรีก รายละเอียดแรกนะครับก็คือ 1 ยุคและการแบ่งช่วงเวลาดีกว่านะครับ ยุคแรกนะครับที่เราจะมาพูดถึงคือยุคมิโนอันนะครับ หรือใครจะคุ้นหูในชื่อไมโนอันก็ตามนั้นนะครับ ช่วงประมาณ 3,000 ถึง 1,450 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ ยุคมิโนอันจะตั้งอยู่บนเกาะครีตนะครับ ซึ่งพวกเขามีสังคมที่เจริญรุ่งเรืองมากครับ ทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมที่มีอิทธิพลมากครับ ยุคที่2นะครับก็คือยุคไมซีนีนะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณ 1,600 ปีก่อนถึง 1,100 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ ยุคไมซีนีครับมักถูกเรียกเป็นสังคมที่เป็นต้นแบบของการจัดการราชการเลยนะครับ ยุคต่อมาครับยุคสุดท้ายคือยุคคลาสสิก ฟังป่านะครับ ยุคคลาสสิก ช่วงประมาณที่ระบุได้ประมาณก็คงจะเป็นประมาณ 500 ถึง 323 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับ เป็นยุคที่กรีกมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดนะครับ ทั้งด้านปรัชญาและการเมืองการปกครองนะครับ พูดถึงเรื่องปรัชญาแล้วเนี่ย เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่านักปรัชญาในกรีกยุคนั้นนะครับ มีใครกันบ้าง ซึ่งนักปรัชญาของกรีกที่มีอิทธิพลอย่างมากครับ ต่อด้านความคิดของชาวตะวันตกส่วนใหญ่นะครับ หลักๆแล้วที่เรารู้จักกันก็จะเป็นมีอยู่ 3 ชื่อนะครับ ที่ผมนึกออกก็คือ 1 นะครับโซโครติสหรือโซคราติสครับ นักปราชญ์คนนี้ครับเป็นนักปราชญ์ผู้พัฒนาปรัชญาของความรู้ครับ โดยเชื่อว่าการถามคือเป็นวิธีที่ค้นหาคำตอบได้อย่างถูกต้องครับ และจริงครับ นักปราชญ์คนที่2ที่เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ ก็คือเพลโตครับคุ้นหูไหมครับเพลโต นักปราชญ์คนนี้นะครับเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนอะคาเดมี่และมีผลงานสำคัญในเรื่องของอุดมคติและรัฐครับ นักปราชญ์คนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือ อริสโตเติลครับ มาถึงอริสโตเติลนี่ หลายคนอาจจะคุ้นหูนะครับ เพราะนักปราชญ์คนนี้ครับเป็นนักปราชญ์ที่สำรวจหลายๆด้านของวิทยาศาสตร์และปรัชญาครับ เช่น โลจิสติก โลจิส คณิตศาสตร์ครับ และ จริยธรรมครับ เมื่อกี้ ตอนเราพูดถึงเพลโตนะครับ เราพูดถึงรัฐใช่ไหมครับ เรามา เชื่อมโยงกันดีกว่าครับ นั่นก็คือ การเมืองครับ การเมืองสมัยกรีกนะครับ สมัยกรีกจะเป็นการเมืองการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยครับ ในเมืองเอเธนนะครับ ได้มีการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยที่มีผู้คนสามารถ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมืองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนด ผู้นำและการกำหนดกฎหมายนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยสมัยใหม่เลยนะครับ จุดเปลี่ยนของสมัยเราก็คืออันนี้แหละครับ นครรัฐ กรีกโบราณนะครับ มีการจัดการแบบนครรัฐครับ หรือโพลิส แต่ละรัฐจะมีอำนาจการปกครองเป็นของตนเองนะครับ เช่น เอเธน สปาร์ตา สปาร์ตา อันนี้เราคุ้นหูกันมากครับ แต่สปาร์ตานะครับ จะเป็นการปกครองที่ เรียกว่าเผด็จการดีกว่านะครับ คือทหารจะมีอำนาจมากครับ ต่อมาก็คือจะเป็น โคซินีครับ อันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่ม เรามาพูดถึงเรื่องศิลปะและประติมากรรมของ ยุคกรีกนั่นดีกว่านะครับ การสร้างประติมากรรม กรีกนะครับ มีชื่อเสียงในด้านการก่อสร้างประติมากรรมที่มีลักษณะสมดุลครับ และสะท้อนถึงความงาม เช่น รูปปั้นเทพีอาเทนา โอ้ รูปปั้นเทพ สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะครับ ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบ โดริก ไอโอนิก และ โครินเทียครับ เช่น วิหารพาเทนอนในเอเธนนะครับ ละคร การละครสมัยนั้น โอ้ การละครสมัยกรีก เป็นผู้ริเริ่ม การละครที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมการ แสดงทั่วโลกเลยนะครับ หรือจะพูดได้ว่า กรีกนะครับ มีอิทธิพลอย่างมากในการแสดงของยุคปัจจุบันอย่างเรานะครับ เรื่องที่ 5 วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ อาร์คิมิดิสครับ นักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานสำคัญในด้านฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ครับ เช่น การคิดค้นหลักของปริมาตรครับ ต่อไปนักวิทย์คนที่2ของยุคกรีกนะครับ ก็คือยูคลิด ยูคลิดนะครับได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งคณิตศาสตร์ครับ เพราะว่าเขาเขียนตำรา ชื่อว่า Element ครับ Element เป็นตำราที่มีอิทธิพลต่อการศึกษาเลขาคณิตอย่างมากนะครับ ในสมัยเรา ต่อมานะครับ ปโตเลมี อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับ แต่เห็นจากข้อมูลว่าเขาเป็นนักดาราศาสตร์ที่มีการพัฒนาทฤษฎีทางดาราศาสตร์ในยุคนั้นครับ ดูเรื่องดวงดาวสินะครับ ต่อมาเรื่องที่ 6 ครับ ก็จะเป็นกีฬาและโอลิมปิกครับ โอลิมปิก กีฬาโอลิมปิกแล้วนะครับ เกิดในสมัยของกรีกเนี่ยแหละครับ ก็คือการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ เริ่มขึ้นในกรีกโบราณครับ ที่มีเมืองโอลิมเปีย ในปี 776 ปีก่อนคริสต์ศักราชครับ การแข่งขันที่นี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเฉลิมฉลองเพื่อเทพเจ้านะครับ และการเสริมสร้างร่างกายและจิตใจครับ แปลว่าการเล่นกีฬาโอลิมปิกในสมัยนั้นครับ มีจุดประสงค์เพื่อบูชาเทพเจ้าอย่างสุดนะครับ และเพื่อทำให้ร่างกายของคนสมัยนั้นนะครับ แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจแน่นอนครับ ต่อมาเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการเฉลิมฉลองให้เทพเจ้าแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือเทพเจ้าและศาสนาครับ เทพเจ้ากรีกนะครับ มีส่วนสำคัญของชีวิตในกรีกโบราณมากครับ โดยมีเทพหลักๆดังนี้นะครับ เช่น ซุส เทพเจ้าแห่งสายฟ้า เทพเจ้าแห่งสายฟ้าและนภานะครับ ต่อมาคือเฮรา เทพเจ้าแห่งความรักครับ ใครรักเดียวนี่ต้องนับถือเฮราแน่นอนครับ ต่อมาคือโพไซดอนนะครับ ก็คือเทพแห่งมหาสมุทรและท้องทะเลนะครับ อันนี้รู้จักดีครับ ซึ่งทุกเมืองนะครับ มักจะมีการบูชาเทพเจ้าหลักของตัวเองนะครับ เช่น การสร้างวิหารบูชาเทพเจ้าครับ ก่อนหน้านี้มีพูดใช่ไหมครับ เรื่องเมืองเอเธนนะครับ วิหารพาเทนอน ต่อมาครับเรื่องที่ 8 ก็คือการศึกษาหาความรู้ครับ โรงเรียนและการศึกษาของสมัยกรีกครับ มักมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนด้านกรีกและวิชาการครับ ซึ่งมีโรงเรียนต่างๆ เช่น อะคาเดมี่ของเพลโต และไลเซียมของอริสโตเติลนะครับ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะครับ กรีกมีการพัฒนาแนวคิดทางวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์นะครับใน ที่ใช้ในศึกษาและอธิบายหลักของธรรมชาติครับ ต่อมาครับเรื่องที่ 9 ที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องสงครามและการขยายอาณาจักรครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เรามีการพูดถึงเรื่องสปาร์ตันใช่ไหมครับ ชาวสปาร์ตาที่จะเน้นไปเรื่องของการทหารใช่ไหมครับ ทุกคนคงเคยได้ดูหนังเรื่อง300นะครับ หนังเรื่องนี้แหละครับ ที่จะบรรยายเรื่องของสปาร์ตาได้ดีครับ เรื่องสงครามและการขยายอาณาจักรนะครับ กรีกเคยมีการขยายอาณาจักรผ่านสงครามต่างๆนะครับ เช่น สงครามเปอร์เซีย ซึ่งมีชัยชนะที่สำคัญ เช่น การต่อสู้ที่มาราธอนและทรีลิเมียนครับ อเล็กซานเดอร์มหาราชครับ เป็นหนึ่งในผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ของกรีกที่ขยายอาณาจักรไปถึงอินเดียและสำรวจพื้นที่ต่างๆ มากมายของโลกนะครับ อเล็กซานเดอร์มหาราช ชื่อนี้ ทุกคนอาจจะรู้จักครับ ต่อมาครับเรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็คืออิทธิพลที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนนะครับ อารยธรรมกรีกนะครับ มีอิทธิพลยาวนานถึงทุกวันนี้ครับ โดยเฉพาะในด้านปรัชญา ศิลปะ การเมือง วิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถเห็นได้ในสถาบันศึกษาต่างๆนะครับ การเมือง ระบอบประชาธิปไตยและ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะครับ กรีกนี่คือ จุดสำคัญของเรื่องพวกนี้เลยครับ การศึกษาวัฒนธรรมและอารยธรรมกรีกครับ จะช่วยให้เราเข้าใจพื้นฐานหลากหลายในด้านสังคมยุคปัจจุบันมากครับ และสุดท้ายนี้กระผมขอจบ การนำเสนอ ยุคกรีกโบราณเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ